ดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะผมก็จะมี สายกีตาร์นะครับสายกีตาร์โปร่งนะครับ แบบยกชุด อันนี้ก็จะเป็นแบบราคาประหยัดนะครับ ผมนะที่ทางร้านเรามีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อorpheeนะครับผมนี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นสายกีตาร์โปร่งนะครับ ก็ตัวนี้นะครับทางร้านเราก็จะมีเบอร์10นะครับ ผมนะซองสีเขียวนะครับ เบอร์11นะครับซองสีเหลืองนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมตัวนี้ก็จะเป็นสายครบชุดเลยนะครับ ผมนะ6เส้นนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าแบบอยากได้เบอร์ไหน เสียงแบบไหนก็สามารถเลือกเบอร์กันได้นะครับ ผมอยากได้เสียงหนาๆก็ใช้เป็นเบอร์ 11 ไปนะครับ ผมนะถ้าอยากได้แบบมาตรฐานเป็นเบอร์ 10 นี่เลยนะครับใช้เป็นเบอร์ 10 ตัวนี้ได้นะครับด้านหลังซองก็จะมีขนาดสายนะครับ มีเบอร์บอกนะว่าสายจะขนาดเท่าไหร่นะครับ ผมนะลูกค้าสามารถมาลองดูได้นะครับ ผมนี่เลยนะครับ ก็เจ้าสายกีตาร์โปร่งนะครับ แบบชุดแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ชุดละ 150 บาทนะครับ ผม นี่เลยนะครับ ผมนะลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับ สายกีตาร์โปร่งราคาประหยัดนะครับ แบบนี้นะครับ ผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาได้นะครับ หรือจะมาซื้อสินค้าด้วยตนเองที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับ ผม โอเคครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับ ผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ